น้อมรำลึก บัวขาวกับภาพความทรงจำ ชูพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 ดำ.com บัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักชกขวัญใจชาวไทย น้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร กษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา ด้วยการโพสต์ภาพของตนเอง ในการเดินทางไปชกตลอดชีวิตที่ผ่านมา ซึ่งทุกภาพจะต้องมีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่ข้างกายเสมอ โดยครั้งหนึ่ง เจ้าตัวเคยเผยความรู้สึกให้ฟังว่า ที่ทำแบบนั้นเพื่อต้องการให้ทั่วโลก ได้รับรู้ถึงพระบารมีของพระองค์ท่าน และภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย นอกจากนี้ เวลาที่อยู่ต่างแดน เมื่อได้เห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน จะทำให้เจ้าตัวมีความมั่นใจ และมีพลังที่จะต่อสู้กับคู่ชก แบบไม่มีความเกรงกลัวใดๆ แม้จะต้องอยู่ท่ามกลางเสียงเชียร์ของชาวต่างชาติก็ตาม ซึ่งดำ.com เคยได้ให้คำมั่นสัญญา กับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ว่าจะทำตามพ่อสอน นั่นคือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ ทุกคนในชาติต่างมีหน้าที่ของตนเองต่างกัน บัวขาวและทีมงานก็เป็นส่วนหนึ่งของมวยไทย ที่ทำหน้าที่นี้และจะทำต่อไป จะปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จะยึดถือแนวพระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทต่างๆที่เคยตรัสไว้ มาปฏิบัติจะไม่ท้อถอย มีความภาคเพียร มุ่งมั่น ทำหน้าที่นี้ และจักจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ